ครับในจุดเกิดเหตุนะครับผมพี่น้องแฟนเพจเข้ามาแล้วคนละหนึ่งกำลังใจคนละหนึ่งแชร์นะครับผม เป็นจักรยานยนต์ชนแท่ง barrier นะครับบาดเจ็บไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุหนึ่งรายเป็นชายนะครับ เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับผม ครับ ขอส่งกำลังใจนะครับ ขอให้พี่ไปสู่สุคติไปสู่สวงสวรรค์นะครับผม นะครับเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับในจุดเกิดเหตุหลังบริษัทยูคตินะครับก่อนถึงป้อมสี่นิคมอมตะนะครับตำบล มาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม นี่ครับขณะนี้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงกำลังเข้าทำการช่วยเหลือนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้ประสบเหตุนะครับผม เป็นรถจักรยานยนต์นะครับ กับแท่ง barrier นะครับผมในจุดเกิดเหตุ นะครับ ยืนยันนะครับผม จากศูนย์นเรนทรนะครับ
เอา ให้น้องอาสาพาไปดีกว่า เดี๋ยวผมผมกลัวผมกลัวเดี๋ยวจะตายายเขาล้ม
เป็นกำลังใจให้นะครับ เบื้องต้นเป็นรถจักรยานยนต์นะครับกับแท่ง barrier นะครับในถนนเส้นที่จะทะลุออกอานิคมอมตะซิตี้นะครับผมป้อมสี่นะครับ ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับผม ผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับขับขี่จักรยานยนต์นะครับ เวฟ ดำแดงนะครับผม กับแท่ง barrier นะครับ ยืนยันในที่เกิดเหตุไม่รู้สึกตัวนะครับผม นะครับ
เฮ้ยเอาของไปทิ้งไหนอ่ะ
ก็ขอส่งกำลังใจให้นะครับท่านที่เข้ามาแล้วฝากคนละหนึ่งกำลังใจคนละหนึ่งคอมเมนต์คนละหนึ่งแชร์นะครับให้กับครอบครัวของผู้ประสบเหตุด้วยนะครับผม ขณะนี้ยืนยันในที่เกิดเหตุนะครับผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับผม เป็นชายหนึ่งรายนะครับ เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับแต่ไม่สามารถที่จะยื้อพี่เขาได้นะครับผมตอนนี้นะครับ ผู้ประสบเหตุนั้นยืนยันไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุนะครับผม แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพัดนิวระยองมูลนิธิกู้ภัยปลวกแดงนะครับน้องปี๊ดร้านปั๊มกุญแจน้องอิงฟ้าสเกปาซ่าปลวกแดงนะครับ ก็ขอส่งกำลังแรงใจนะครับให้พี่ไปสู่สุคติให้พี่ไปสู่สวงสวรรค์นะครับผม เป็นอุบัติเหตุนะครับในถนนเส้นนะครับที่จะทะลุออกป้อมสี่นิคมอมตะซิตี้นะครับหลังบริษัทยูคตินะครับผมตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับผมผู้บาดเจ็บ นะครับยืนยันนะครับไม่รู้สึกตัว นะครับเป็นจักรยานยนต์กับแท่ง barrier นะครับผม คนละหนึ่งกำลังใจนะครับให้กับครอบครัวของผู้ประสบเหตุด้วยนะครับเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับผม เบื้องต้นนั้นเป็นชายหนึ่งราย นะครับ แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับพร้อมด้วยอาสากู้ภัยปลวกแดงก็ส่งกำลังใจให้นะครับถนนค่อนข้างที่จะมืดนะครับพี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้อาสากู้ภัยปลวกแดงเข้าช่วยเหลืออยู่นะครับแต่ไม่สามารถที่จะยื้อพี่เขาได้นะครับผม นะครับพี่เขา ไม่รู้สึกตัวแล้วนะครับในจุดเกิดเหตุ นะครับเบื้องต้นเป็นจักรยานยนต์กับแท่ง barrier นะครับผมในจุดเกิดเหตุนะครับ ก็ขอให้พี่ไปสู่สวงสวรรค์นะครับผม ไปสู่สุคตินะครับ น้องๆกู้ภัยนะครับก็ช่วยพี่ได้ทุกเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับ